BLU-VOLTZ เรามีความยินดีนะครับที่จะนำเสนอบริการใหม่ของเรา PRE-Maintenance คืออะไร คือการดูแลแบตเตอรี่และระบบไฮบริดก่อนที่เขาจะเสีย มีความต้องการที่จะเข้ามาบำรุงรักษาก่อนที่เขาจะเสีย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BLU-VOLTZ Society Channel ดีๆ ที่จะพูดคุยกันในเรื่องของรถไฮบริดและรถ EV กันครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ BLU-VOLTZ เรามีความยินดีนะครับที่จะนำเสนอบริการใหม่ของเรานะครับ บริการนี้เป็นบริการที่คิดมาเพื่อดูแลเบื้องต้นให้กับผู้ขับขี่รถไฮบริดกัน เราเรียกกันว่า PRE-Maintenance ครับ PRE-Maintenance คืออะไร คือการดูแลแบตเตอรี่และระบบไฮบริดก่อนที่เขาจะเสีย โดยปกตินะครับแบตเตอรี่ 1 แพ็คเนี่ยจะมีอายุการใช้งานประมาณ 100,000 กิโลเมตร หรือราวๆประมาณ 5 ปีสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเริ่มมีอาการแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมหรือเปล่านะครับแต่ยังไม่มีไฟขึ้นเตือน หรือมีความต้องการที่จะเข้ามาบำรุงรักษาก่อนที่เขาจะเสีย ก็สามารถที่จะนัดหมายเข้ามาได้นะครับสำหรับกระบวนการจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันครับ
พอลูกค้าเข้ามาเราก็จะทำการตรวจเช็คระบบแบตเตอรี่ไฮบริดให้ลูกค้า 2 ก็จะมีการทำความสะอาด busbar เพราะว่าลูกค้าที่ใช้รถมานานๆนะครับบางคนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตหรือว่าอาจจะไม่รู้เลย การใช้รถไปนานๆจะเกิดกำมะถันหรือว่าคราบสนิมนะครับเกิดจาก busbar เขาจะมีความร้อนนะครับสะสม แล้วทำให้เกิดพวกคราบสนิม ถ้าเราไม่ทำความสะอาดตรงนี้จะทำให้ระบบไฟของแบตเตอรี่ไฮบริด มีปัญหาไฟอาจจะเดินไม่เสถียรทำให้รถไฮบริดทำงานหนักมากขึ้น 3 ก็เกี่ยวกับเรื่องพัดลมของแบตเตอรี่ไฮบริดอันนี้คือเรื่องสำคัญไอ้ตัวนี้จะทำให้แบตของเราเสื่อมได้ง่าย เพราะว่าถ้ามีการไม่ดูแลตรงนี้เลย ก็จะมีฝุ่นบางบ้านบางท่านอาจจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับอาจจะมีขนของน้องหมาน้องแมวเข้าไปในพัดลมแบตเตอรี่ไฮบริดของเรา แล้วจะทำให้ความร้อนสะสม แล้วทำให้ตัว Airflow ตรงนี้ทำงานได้ไม่สะดวกทำให้แบตของเราอายุการใช้งานสั้นลง ข้อ 4 เราจะทำการ balance ไฟเพื่อให้กระแสไฟทำงานเท่ากันทุกโมดูล และอีกอย่างก็คือเพื่อให้แบตเตอรี่ไฮบริดทำงานได้เสถียรขึ้น
และนั่นก็เป็นกระบวนการทำงานทั้งหมดของการทำ PRE-Maintenance ในศูนย์ของ BLU-VOLTZ นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ารับบริการได้ที่ BLU-VOLTZ สำนักงานใหญ่ประเวศรวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ที่จะมีบริการดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับจะเหมาะกับผู้ที่ขับรถไฮบริดมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับใช้งานมานานพอสมควรนะครับแต่ยังไม่มีไฟขึ้นเตือน หรือผู้ที่เพิ่งออกรถไฮบริดมือ 2 มาขับนะครับอาจจะออกมาจากเต็นท์นะครับอยากจะลองเข้ามาทำการ PRE-Maintenance ก่อน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทุกคนนะครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับท้ายนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ